สวัสดีค่ะเพื่อนค่ะวันนี้นะคะกลับมาพบกับพิมพ์นะคะ ในมุมเดิมโต๊ะประจำตัวเดิมนะคะหลายคนรู้แล้วว่าอยู่ในช่วงของพิมช้อปปิ้งพิมรีวิวค่ะ วันนี้นะคะพิมมี item เด็ดนะคะ มาบอกต่อนะ เพราะว่าพิมใช้แล้วมันว้าวมากๆเลยนะคะ คิดว่าเพื่อนๆเห็นนะต้องว้าวมากแน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าอันนั้นคืออะไรนะคะและนี่นะคะที่พิมพูดถึงอยู่นะคะก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้คือ AUTOBOT Scrubbot นะคะ เป็นหุ่นยนต์ขัดพื้นห้องน้ำนะคะ หลายคนคือแค่พูดถึงขัดห้องน้ำเนี่ยก็แบบขี้เกียจแล้วนะ แบบแค่ได้ยินว่าขัดห้องน้ำก็ปวดหลังแล้วค่ะ แต่วันนี้นะคะ เรามีหุ่นยนต์ขัดพื้นห้องน้ำแล้วค่ะ เดี๋ยวนี้มันล้ำนะ ไม่นึกไม่ฝันเลยนะคะ ว่าโลกเรานะจะมาถึงขั้นนี้แล้วนะ เราไม่ต้องขัดพื้นห้องน้ำเองแล้วนะคะ เราใช้หุ่นยนต์ขัดค่ะแล้วมันจะดียังไงนะคะ เดี๋ยววันนี้นะพิมพ์รีวิวให้ดูพาไปขัดพื้นห้องน้ำด้วยกันเลยนะคะ ก่อนที่จะไปในห้องน้ำนะ เดี๋ยวเรามาดูหน้าตาเขาก่อนว่ามันเป็นยังไงนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าซื้อมาก็จะเป็นกล่องแบบนี้นะ นี่นะ ตรงนี้นะเขาบอกว่า Support by นะคะสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติด้วยนะคะพิมแอบรู้มาว่าเขาเป็นหุ่นยนต์ขัดพื้นห้องน้ำนะคะ ตัวแรกของโลกที่พัฒนาโดยคนไทยด้วยนะว้าวไหมฟังดูแล้วว้าวมากนะคะพิมก็ลอง search ดูนะ ก็ยังไม่เห็นนะ ก็สงสัยอันนี้จะเป็นตัวแรกจริงๆนะคะ เราก็เลยนี่ค่ะหยิบมารีวิวให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูของจริงกันค่ะ นี่นะคะ อันนี้คือหุ่นยนต์ขัดพื้นห้องน้ำนะคะของ AUTOBOT ค่ะ นี่นะหน้าตาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ๆอีกทีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนว่าได้อะไรบ้างนะคะ ได้หุ่นยนต์1ตัวนะคะ แล้วก็มีสายชาร์จนะคะ ง่ายๆเลยนะ ใช้งานง่ายเลย มีสายชาร์จ1อัน แล้วก็นี่ค่ะ มีคู่มือให้1เล่มนะคะ แล้วบอกเลยนะว่านี่คู่มือเขาเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็มีภาพให้ด้วยนะ รับรองเลยว่าใช้งานง่าย ถ้าใครดูคลิปนี้ก็คือใช้งานได้เลยนะคะ เขาก็จะมีรูปภาพอะไรบอกเราเรียบร้อยเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูใกล้ๆกันดีกว่าว่ามันใช้งานยังไง แล้วก็หน้าตาของมันเป็นยังไงนะคะ มาดูกันใกล้ๆค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้คือตัวเครื่องนะคะ ด้านหน้าเราก็จะเห็นเป็นแบบนี้เลยนะคะ ขนาดกระทัดรัดเลยนะ แล้วก็นี่ด้านหลังนะคะ นี่ก็จะเป็นล้อนะคะ นี่ก็คือที่เห็นเป็นคราบก็คือผ่านการใช้งานมา หลายสนามแล้วนะคะ พิมก็ขัดห้องน้ำไปหลายรอบแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นยางนะ เป็นยางแล้วแบบว่ามีดอกยางตะกุยด้วยนะ นี่นะคะ เป็นยางนะ นี่ ตรงนี้เป็นยาง แล้วก็ตรงนี้นะคะ เป็นแปรงค่ะ แปรงตรงนี้ก็จะมี2ระดับนะคะ ก็จะมีแบบว่ามีความยาวขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่นะ แล้วก็ตรงนี้เป็นแบบสั้นก็คือจะแข็งๆนิดนึงนะคะ ตรงนี้ก็เป็นแปรงสำหรับขัดค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะคะที่เราเห็นตรงนี้นี่ ตรงนี้เป็นกันชนนะคะ ซึ่งเขาชนของอะไรนี้เขาก็จะถอยแบบมีการหลบหลีกได้ด้วยนะคะ อัตโนมัติเลยนะ นี่ตรงนี้ก็เป็นยางเหมือนกันค่ะ เป็นกันชนนะคะ แล้วก็นี่ ด้านข้างตรงนี้นะคะ ที่เห็นจุกตรงนี้นะ เราเปิดได้นะคะ นี่เราเปิดแล้วเราก็เสียบสายชาร์จเข้าไปตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็คือง่ายๆเลย แล้วเวลาเราใช้งานนะคะ เราก็ปิดจุกค่ะ กันน้ำกันอะไรเข้าไปเนาะ แล้วก็ตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ตรงนี้เป็นยางนะคะ มันไม่ใช่แก้วไม่ใช่กระจกอะไรนะ เป็นยางกันสวิตช์นะคะ กันน้ำนะคะ เราไม่ต้องแกะออกนะ เวลาเราใช้เราก็คือกดได้เลยค่ะ นี่นะ ก็กดลงไปได้เลยค่ะ พอเราเปิดเครื่องแล้วนี่ เรา control เขาตรงนี้นะคะ ควบคุมเขาตรงนี้ จะมีปุ่ม power แล้วก็ time นะคะ ก็คือเปิดเครื่องปุ๊บแล้วเราก็จะมากำหนดเวลาเขาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันตอนที่พิมพ์พาไปขัดห้องน้ำในห้องน้ำอีกทีนึงนะคะ อันนี้พิมพ์ก็จะบอกคร่าวๆนะว่าใช้งานยังไงนะคะ ตรงนี้ตั้งเวลาได้ 20 นาที 30 นาที 60 นาทีอย่างนี้นะคะ อ๋อ ขาดไม่ได้เลยนะคะ นี่นะคะ ดูคำเตือนของเขาตรงนี้นะคะ นี่คำเตือนก็คือตัวเครื่องนะคะ ห้ามเอาน้ำนะไปล้างตัวเครื่องนะคะ เปิดน้ำตรงๆล้างตัวเครื่องแบบนี้ไม่ได้นะคะ หรือว่าจะล้างหงายท้องแบบนี้ไม่ได้นะคะ วิธีการก็คือเอาผ้าเช็ดเนาะ ส่วนตรงแปรงนี้ถอดทำความสะอาดได้ เดี๋ยวไปดูการตอนขัดห้องน้ำค่ะ เห็นหน้าตาของเจ้าหุ่นยนต์ไปแล้วนะ ทีนี้อยากรู้ว่าเขาขัดยังไงคะ เขาทำงานยังไงคะ เดี๋ยวเรานะตามไปดูกันในห้องน้ำเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะ พิมพามาอยู่ในห้องน้ำแล้วนะ มันก็จะแบบว่า เขินๆนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานพอสมควรเลยนะ แล้วเราก็ยังไม่ได้ขัดห้องน้ำเลยค่ะ ตอนนี้พิมยืนอยู่ในโซนแห้งนะคะ แล้วก็โซนเปียกอยู่ด้านใน เราจะมาใช้เจ้า AUTOBOT ตัวขัดห้องน้ำตรงนี้ให้ดูกันนะคะ พิมจะขัดที่โซนแห้งก่อนนะ แล้วเดี๋ยวพิมจะไปขัดที่โซนเปียก ซึ่งโซนเปียกบอกเลยว่ายับเยินมากๆ เพราะว่าไหนจะคราบสบู่คราบแชมพูอะไรใดๆนี่คือเราทิ้งไว้แบบเกลอะกรังเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูผลงานของเจ้าหุ่นยนต์ขัดพื้นห้องน้ำกันนะคะ บอกเลยว่าง่ายมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อันดับแรกนะคะ เดี๋ยวเรานะต้องฉีดน้ำให้ทั่วพื้นนะคะ แล้วก็บ้านพิมพ์นะมันจะมีโซนแห้งแล้วก็โซนเปียกตรงนู้นใช่ไหมคะ เพื่อนๆเห็นไหม ตรงนั้นนะคะ พิมพ์ต้องหาอะไรมากันไว้ก่อนนะคะ เพื่อให้เขาเนี่ยรู้ว่าเราจะให้เขาทำความสะอาดแค่โซนแห้งนะคะ เพื่อให้เขารู้ขอบเขตค่ะ เพราะว่าตรงนู้นเป็นต่างระดับนะคะ มันจะต่ำลงไปเยอะพอสมควรค่ะ ไม่ให้เขาตกไปฝั่งนู้นนะคะ แล้วก็เอาของมากันไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ฉีดน้ำไว้เลยค่ะ พอเราเทน้ำนะคะ พอเราฉีดน้ำไว้ที่พื้นเรียบร้อยแล้วเนี่ย ก็ให้เราลงน้ำยาไว้เลยค่ะ ก็บ้านใครใช้น้ำยาอะไรก็ใส่น้ำยาที่พื้นไปได้เลยนะคะ มาถึงพระเอกของเรานะคะ เราก็เตรียมหุ่นยนต์มาเลยค่ะ ตรงนี้นะคะ เช็คก่อนนะ จุกชาร์จตรงนี้ต้องปิดนะคะ อย่าให้มันเปิดแบบนี้นะ เราก็ปิดไว้ค่ะ แล้วก็ตรงนี้นะ ที่เห็นตรงนี้มันจะเป็นยางกันน้ำเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นสวิตช์ค่ะ เราก็แค่กดเปิดนะคะ เราก็มากดตรงนี้ค่ะ มากดตรง time เราก็ตั้งเวลาเขาเลยค่ะว่ากี่นาทีนะคะ แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปค่ะ ไม่ต้องกลัวเลยนะ มันจะชนอะไรก็เขามีการชนค่ะ ชนแล้วเดี๋ยวเขาหลบถอยเองเรียบร้อยเลยนะคะ เรามีหน้าที่แค่เปิดสวิตช์ตั้งเวลาแล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานค่ะ ค่ะตอนนี้ก็คือเรานะปิดประตูทิ้งไว้ตามเวลาที่เราตั้งไว้แล้วก็ปล่อยให้เขาทำงานไปนะคะตอนนี้นะเครื่องเงียบไปแล้วค่ะเดี๋ยวเราจะเปิดไปดูกันนะว่าผลงานเขาเป็นยังไงนะคะ ว้าวนี่นะคะเราจะเห็นเลยนะเห็นเส้นทางการทำงานด้วยนะ นี่นะคะพอเสร็จแล้วนะเดี๋ยวเราก็คือเอาเครื่องขึ้นนะคะ แล้วเราก็ ฉีดน้ำเลยค่ะเราก็มีหน้าที่แค่ฉีดน้ำนะคะล้างนะ นี่นะคะ อันนี้คือเราฉีดน้ำนะ ไล่ที่พื้นคือไล่สิ่งสกปรกต่างๆเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทุกอย่างเราก็อาจจะใช้ที่ดันน้ำนะคะ ช่วยกวาดลงท่อแบบนี้นะคะ มาดูพื้นเลยนะ แบบพื้นสะอาดมากค่ะ นี่นะแบบพื้นสะอาดแบบสะอาดกว่าเราทำเองอีกนะคะ พิมบอกเลยว่าเขาขัดได้ดีกว่าเราขัดเองอีกค่ะ เพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่ามันใช้งานง่ายมากๆนะคะ และพิมบอกเลยนะว่าเขาขัดสะอาดกว่าพิมขัดเองอีกนะแต่ว่าถ้าใครแบบว่าโอ้ยฉันเป็น นักขัดห้องน้ำมืออาชีพอันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่งเนาะ แต่ว่าพิมบอกเลยว่ามันง่ายสะดวก และเราไม่ต้องมานั่งก้มๆเงยๆขัดค่ะ อันนี้เราแค่ปล่อยเขา เรามีหน้าที่แค่แบบฉีดน้ำไล่แบบสิ่งสกปรกต่างๆนะคะ เราก็มาแค่มาเก็บตอนสุดท้าย แล้วพิมบอกเลยว่าพื้นน่ะที่มันเคยลื่นๆหรือว่าอะไรเงี้ย คือมันสะอาดเลยนะคะ ตามร่องกระเบื้องนี่ก็สะอาดนะ เพราะว่าแปรงเขานะคะ นี่นะ นี่คือหลังจากขัดนะคะ เขาก็จะเก็บสิ่งสกปรกต่างๆด้วยนะ เห็นไหม แล้วเวลาเราออกก็คือดึงออกได้เลยค่ะ ง่ายๆนะคะ เห็นไหมว่าเขามีแปรง2ระดับนะคะ มันก็จะเข้าตามซอกตามร่องอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะ เดี๋ยวพิมพ์นะ จะเอาเครื่องนี้นะคะ ไปขัดต่อที่โซนเปียกนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะ เพราะโซนเปียกบอกเลยว่าสกปรกกว่าโซนแห้งอีก สกปรกมาก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ตรงนี้นะคะคือโซนเปียกนะคะ จะบอกว่าสกปรกมากนะคะ สกปรกกว่าโซนแห้งแน่นอนนะคะ เพราะว่าเราทิ้งไว้นานมากเลยนะคะ มันจะเป็นคราบสบู่ คราบแชมพู คราบน้ำอะไรใดๆนะคะ เดี๋ยวเรานะจะใช้หุ่นยนต์ขัดกันค่ะ นี่นะคะ เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ตั้งเวลานะคะ แล้วก็ปล่อยค่ะ เดี๋ยวเขาก็วิ่งไปเองเลย อันนี้นะคะก็คือโซนเปียกนะ ซึ่งเราเนี่ยเอาเจ้าหุ่นยนต์นะทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าทำความสะอาดเสร็จแล้วนะคะ หลายคนเอ๊ะทำยังไงต่อนะคะ เราสามารถถอดแปรงของเขานะคะ ออกมาทำความสะอาดได้เลย ก็คือดึงออกมาง่ายๆเลยค่ะ แล้วก็แค่ถอดแปรงนะคะ แล้วเอาเนี้ยเอาไปล้างทำความสะอาดได้เลย ส่วนตัวเครื่องแค่เช็ดก็สะอาดแล้วค่ะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปื้อนอะไรนะคะ นี่นะ นี่อย่างนี้นะคะ แล้วก็ถอดแปรงออกมาทำความสะอาดค่ะ เดี๋ยวถ่ายพื้นให้ดูนะว่ามันสะอาดขึ้นจริงๆแบบว่า มันจะมีบางรอยนะคะ ที่เป็นรอยแบบว่าคราบหินปูนเก่า คือบ้านพี่มาเป็นบ้านสวนเนาะ ก็จะใช้น้ำบาดาลค่ะ มันก็จะมีคราบหินปูนบ้างตามร่องกระเบื้องนะคะ ซึ่งมันเป็นคราบที่ฝังแน่นมานานหลายปีแล้ว ตั้งแต่ที่พิมยังไม่ได้ติดเครื่องกรองน้ำบาดาลนอกบ้านนะคะ แต่ตอนนี้ติดแล้วนะ มันก็เลยจะมีคราบเก่าๆอยู่บ้าง แต่ว่าโดยรวมนะคะ พวกคราบไคล คราบสบู่ คราบแชมพู คราบอะไรใดๆเนี่ย ออกเกลี้ยงเลยนะคะ พื้นลื่นๆนี่คือไม่มีเลย ตอนนี้พื้นคือสะอาดเอี๊ยดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูกัน ส่วนตัวพิมพ์ว่ามันใช้ดีมากเลยค่ะ ยิ่งถ้าบ้านไหนเป็นน้ำประปาเป็นคลอรีนน่ะ มันแทบจะไม่มีคราบหินปูนแบบบ้านพิมพ์อยู่แล้วเนาะ มันก็จะมีแค่คราบที่เป็นแบบคราบสะสมจากการที่เราใช้งานเท่านั้นเนาะ ถ้าแบบว่าเราอาบน้ำเสร็จอะไรเสร็จเราก็เปิดเครื่องนี้ทิ้งไว้สัก 20 นาทีอย่างเงี้ย ถ้าเราเปิดบ่อยๆ อาจจะอาทิตย์ละครั้งเงี้ย เราไม่ต้องขัดห้องน้ำเองเลยค่ะ อันนี้คือสะดวกสบายมาก เดี๋ยวให้ดูผลงานกันเนาะ ค่ะหลังจากที่เรานะไปดูการขัดห้องน้ำนะคะ ของเจ้าหุ่นยนต์ตัวนี้กันไปแล้วนะคะ พิมพ์บอกเลยนะว่าพิมพ์รู้สึกว่าดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเราไม่ต้องสัมผัสกับน้ำยาขัดห้องน้ำเองโดยตรงนะคะ เราไม่ต้องแบบก้มจนปวดหลังขัดห้องน้ำแล้วยิ่งตอนนี้นะคะ พิมพ์ท้องอยู่ด้วยนะคะ ก็คือไม่อยากจะแบบว่าใช้แรงงานตัวเองเลยนะ มันก้มก็ยากอะไรก็ยากนะคะ อันนี้คือตอบโจทย์ แล้วก็เวลาเราขัดพื้นห้องน้ำเนี่ยบางครั้งนะคะ เราลื่นใช่ไหม แต่อันเนี้ยเราปลอดภัยแน่นอน เพราะเราไม่ได้ขัดเองค่ะ เราให้หุ่นยนต์ขัด แล้ววิธีการคือง่ายมาก เพื่อนๆเห็นกันไปแล้วเนาะ ก็คือเราแค่ราดน้ำนะคะ คือฉีดน้ำให้ทั่วพื้น ลงน้ำยาไว้ เปิดเครื่องนะคะ ปล่อยให้หุ่นยนต์นะคะ เขาทำงานของเขาไปนะคะ แล้วก็ปิดห้องน้ำไว้ได้เลยนะคะ เราไม่ต้องทนดมกลิ่นน้ำยาล้างห้องน้ำนะคะ ไม่ต้องกลัวลื่นนะคะ แล้วก็เราไม่ต้องสัมผัสกับพื้นห้องน้ำ สัมผัสกับน้ำยาที่แบบอาจจะแบบบางคนระคายผิวนะคะ เวลาขัดห้องน้ำหลายคนมีปัญหามากนะคะ ต้องสวมถุงมือตลอดเลย อันนี้เราไม่ต้องทำอะไรเองเลยค่ะ เราให้หุ่นยนต์ทำนะคะ พิมพ์ว่าตอบโจทย์มาก แล้วผลงานของเขานะคะ บอกเลยว่ามันสะอาดขึ้นแบบ 80% เลย มันจะมีนิดๆหน่อยๆค่ะ ที่เขาทำไม่ได้อย่างเช่นตรงมุมตรงกำแพงอย่างเงี้ยโอเคไม่ได้อยู่แล้วนะคะ เราต้องทำเองนะคะ ตรงกำแพงแต่ตรงพื้นนี่รับรองว่ามันเอี๊ยดเลยนะ จากปกติที่พื้นลื่นๆนะคะ พอขัดเสร็จก็คือเอี๊ยดเลย เพราะว่าตัวเครื่องเขาค่อนข้างมีน้ำหนักนะคะ แล้วเวลาเขาขัดเนี่ยเขาก็จะมีแรงกดลงไปอีกนะ แล้วแปรงเขาก็คือขัดวนวนวนคราบไคลคราบสบู่คราบแชมพูอะไรใดๆเนี่ยที่มันเกิดจากคราบจากการอาบน้ำใช้งานปกติเนี่ยคือออกหมดเลยค่ะ อันนี้คือแบบสะอาดเอี๊ยดเลยนะ คือพื้นเนี่ยไม่ลื่นเลยอะค่ะ แล้วก็พิมพ์รู้สึกว่าเหมาะอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้สูงอายุค่ะ เพราะเวลาให้ผู้สูงอายุขัดห้องน้ำนี่อันตรายมากนะคะ นอกจากหลังจะไม่ดีแล้วนะ ยังห่วงเรื่องแบบว่าจะลื่นล้มไหมอะไรไหมพิมพ์ว่าอันนี้ตอบโจทย์ค่ะ เราอาบน้ำอาจจะสัปดาห์ละครั้งอย่างนี้ก็ได้ เราอาบน้ำหลังอาบน้ำเสร็จเปิดเครื่องทิ้งไว้ปิดประตูห้องน้ำแค่นี้เลย พอเราเข้าไปก็ฉีดน้ำล้างแค่นั้นก็คือเสร็จเลยไม่ต้องห่วงว่าผู้สูงอายุหรือคุณแม่อย่างเงี้ยจะหกล้มลื่นล้มในห้องน้ำเลยค่ะแล้วก็พิมพ์แอบบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะเขามีข้อควรระวังนิดนึงนะคะ ที่พิมพ์เตือนไปแล้วเนาะในตอนต้นคลิปก็คือห้ามเอาน้ำนะคะราดใส่เขาตรงๆนะคะ เอาน้ำล้างเขาตรงๆเนี้ยไม่ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านบนหรือด้านล่างนะคะ หลังใช้งานเนี่ยมันจะไม่ได้เปิดอะไรเลยค่ะ จะเปิดแค่ตรงล้อนิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็ตรงแปรงตรงนี้ก็คือดึงออกมาทำความสะอาดได้เลยเนาะที่พิมพ์ถอดให้ดูนะคะ ส่วนตัวเครื่องค่ะใช้ผ้าเช็ดก็พอแล้วนะคะ เราห้ามเอาน้ำมาราดเขาตรงๆนะคะ เดี๋ยวมันจะไปช็อตวงจรเนาะ อันนี้ก็คือข้อควรระวังแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะคะ เขาไม่สามารถจะเดินบนพื้นต่างระดับได้นะคะ เขามีเซ็นเซอร์กันชนก็จริง คือเขามีกันชน ถ้าเขาไปชนปุ๊บเขาจะถอยออกแล้วก็เดินไปทางอื่นได้ แต่ถ้าพื้นต่างระดับเนี่ย ถ้าเขาเดินไปเขาตกนะคะ อันนี้ต้องระวังนะคะ ถ้าพื้นห้องน้ำใครเป็นแบบขั้นบันไดอะไรอย่างนี้นะคะ ต้องหาอะไรมากันก่อนนิดนึงนะคะ ง่ายๆแค่นี้เลยค่ะ การใช้งานนะคะ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นไปแล้ว ข้อควรระวังก็พิมพ์ก็บอกไปแล้วนะคะ แล้วก็สำหรับใครนะคะที่สนใจเนาะ บอกก่อนนะคะ เหมือนทุกๆคลิปค่ะ พิมพ์ไม่ได้ขายนะคะ พิมพ์ใช้อะไรแล้วรู้สึกว่าชอบหรือแบบใช้แล้วดีนะคะ พิมพ์ก็จะเอามาแชร์มารีวิวให้ดูกันค่ะ แบ่งปันเผื่อว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับใครที่กำลังมองหาแบบว่าของใช้ในบ้านนะคะ ที่แบบเอ้ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเอง ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆค่ะ ก็ยังไงนะ คอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนะคะแบบว่าใครเคยใช้และอะไรยังไงนะคะ ก็ลองคอมเมนต์คุยกันหรือว่าใครมีคำถามนะคะที่พิมพ์อาจจะไม่ได้บอกไปในคลิปเนาะเพราะบางทีแบบเราก็ไม่รู้เพื่อนๆดูแล้วอาจจะสงสัยอะไรขึ้นมานะคะ ก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ใต้คลิปได้ค่ะ เดี๋ยวเราก็มาตอบมาคุยกันนะคะ หรือว่าถ้าใครนะคะเล่น Facebook นะก็ไปติดตามพิมพ์ในเพจได้ค่ะ พิมพ์ก็จะคุยกันกับเพื่อนๆนะคะ แชร์ข้อมูลดีๆต่างๆในเพจของพิมพ์นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์นะสำหรับใครที่อยากซื้อนะคะ เดี๋ยวพิมพ์ทิ้งลิงก์ร้านนะคะของ AUTOBOT นะเป็น Official นะคะ ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ หรือว่าในคอมเมนต์เนาะเข้าไปซื้อกับแบรนด์โดยตรง จะได้ของแท้แล้วก็มีการรับประกันด้วยนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าใครนะคะที่ดูคลิปนี้จบแล้วนะ อยากพูดคุยหรือว่าอยากแบ่งปันอะไรกันนะคะ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าใครนะคะชอบคลิปของเรานะคะ ก็สามารถกดติดตามกด subscribe นะคะ และที่สำคัญอย่าลืมเลยนะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะคะ ที่จะมาอัปเดตให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยค่ะ นอกจาก YouTube ช่องนี้แล้วนะคะ ก็ยังสามารถติดตาม Littlegirl Studio ในช่องทางอื่นๆได้อีกนะคะ เรานะคะหวังมากเลยนะคะว่าเพื่อนๆนะคะจะมีความสุขแล้วก็สนุกกับทุกๆผลงานนะคะ ที่เราได้ทำออกมานะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆนะคะ จะชื่นชอบทุกๆผลงานที่เราได้ทำออกมานะคะ บ๊ายบาย